สวัสดีค่ะ เพื่อนๆแมวริมคลอง วันนี้พี่มาเข้าวัดแต่ บ่ายๆนะคะ ไม่บ่ายแล้วล่ะจะเย็นแล้วสามโมงสี่โมงแล้วเนาะ พอดีวันนี้ไม่ได้ทำงานค่ะ ไม่สบายก็ ไปหาหมอ ตาเอตาเอียไหนตาเอียครับ ตาเอียครับ ไปหาหมอค่ะ กลับมาก็เลยแวะมาทำความสะอาดให้เด็กๆเลยที่วัดนะคะ เพราะมันเป็นทางผ่าน นะ วันนี้ก็เลย ได้มีโอกาสได้ถ่ายความน่ารักของเด็กๆมาให้เพื่อนๆดู นะคะ คนนี้ หล่อไหมครับ ผม ผมชื่อหลุยนะครับ คนนี้ชื่อ ชื่ออะไรครับผม คนนี้คือพี่หมอกนะครับ อันนี้คือเทาๆนะคะ อันนี้ส้มหยุดครับผม อันนี้ใครคะ อันนี้ใครเอ่ยนะไม่ลืมชื่อว่าคนนี้น่ะ อืม คนนี้คือลูกจัน นะคะ คนนี้ลูกจัน อ๋อ ถ้าเพื่อนๆจำได้นะคะ คนนี้คือลาเต้จะขี้กลัวนะคะ ตอนนั้นน้องป่วยก็ได้ เอฟ ซี นี่แหละค่ะ เอฟ ซี ของ White Choco Cat นะคะ เมตตาเนาะให้น้องได้รักษาตอนนั้นเนาะ ตอนนี้น้องก็หายเรียบร้อยแล้ว นะคะ ก็วันนี้ ทำความสะอาด อู้ตะกี้คนนี้ คนนี้ไม่ใช่ลูกจันทร์ คนนี้คือแม่อึ่ง นะคะ นี่ลูกจันทร์อยู่ข้างบนนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศ ของเด็กๆริม เด็กวัดนะคะ วันนี้ก็เปลี่ยนข้าวเปลี่ยนน้ำให้แล้ว อันนี้โกโก้ ใครสนใจโกโก้ไหมคะ โกโก้สวยนะคะ โกโก้ นะคะ พี่หมอกไม่เอาลูกครับ อืม พี่หมอกหล่อแต่พี่หมอกเกเรจังเลยชอบตีคนอื่น นะคะ อ๋อ นี่คือบรรยากาศนะคะ ของโรงเรือน อ๋อ วันนี้แม่มาอยู่ด้วยสักพักแล้วเด็กๆก็ เนี่ยแข้งสลิดปลาสลิดบางบ่อ สามตัวร้อยใครจะซื้อไหมคะ ปลาสลิด สลิดบางบ่อนะคะ นี่นะคะ เด็กๆก็อยู่กันตามอัธยาศัยเนาะ คนนี้คือนัตตี้ นัตตี้ นัตตี้จ๋า นัตตี้จ๋า นาตี คนนี้ค่ะเสียเงินเป็นแสนแขนไม่ให้จับ นะคะ แล้วใครเอ่ย ไหนนับเงินนี่คือน้องนับเงิน พี่น้องของฟินฟินนะคะ วันนี้คือพี่น้องของฟินฟินน้องนับเงินนะคะ น่ารักมากเลยนะคะน้องน่ารักมากเลยใครจะเมตตา รับน้องไปอุปการะไหมคะนับเงินกับนับทองนะคะ เป็นพี่น้องกับฟินฟินทั้งคู่เลยแต่นับทองจะขี้กลัวหน่อยนึง นะคะ โน่นไปโน่นแล้วนะคะนับทอง นะคะ อันนี้ก็คือเจ้าน้ำตาลวาร้าย วาร้ายน้ำตาลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแม่แมวทับทิมนะคะถ้าใครจำได้เนาะ ที่พามาดูนะคะ อันนี้คือแมวสวยมากแต่เขาไม่มีโอกาสได้ได้บ้านเลยค่ะน้องน้องเพชรค่ะ เห็นไหมเขาขี้กลัวเขาขี้กลัวปุ๊บพี่ก็ไม่กล้าเอาออกงานหาบ้านเลย ก็กลัวว่าคนอื่นจะไปทำหลุดเนาะจะไปเป็นแมวจรที่อื่น ก็เลยไม่กล้าไม่กล้าเอาลงสนามหาบ้าน เนาะก็คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้เด็กริมคลองและเด็กวัดนะคะ ด้วยนะคะก็ฝากขอบพระคุณมากๆนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะบ๊ายบาย ลาไปด้วยคุชชี่นะคะคุชชี่ลาลาพี่ๆค่ะสวัสดีค่ะนะคะ